สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับผมหมึกควันธรรมนะครับมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดีใจครับเราได้เจอกันทางรายการคิดถึงเสมอของคุณเปิ้ลเขาขอบคุณมากผมหวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัยมีสุขและก็ผ่านได้ด้วยดีนะครับทั้งเรื่องส่วนตัวและก็เรื่องของงานเจอกันครับ
อ๋อแล้วเล่นเพลงอะไรต่อดีพี่
ไม่ได้ ไม่ยังไม่ถึงเดี๋ยวหาก่อน
คิดถึงเสมอ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเลยนะคะ โอ้โห เปิดเลยค่ะ หลังจากที่บอกแล้วว่าคิดถึงเสมอเนี่ย เราจะคิดถึงคนต่างๆ ที่เราเคยร่วมงานด้วยรู้จักกันดีแล้วอยากที่จะเชิญมาเพื่อให้หลายๆคนก็ได้เห็นในมุมมองต่างๆของเขาด้วย ผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าเป็นตำนาน เป็นตำนานของการเป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นดีเจนั่นแหละ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ตัวตัวตัวเองเนี่ยอยากเป็นดีเจเหมือนกัน เพราะเสียงของเขา เพราะมาก พี่หมึกวิโรจน์ควันธรรม โอ้
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคน
กว่าจะกว่าจะพูดออกมาได้
<laughs>
ไม่พยายามจะพูดให้มันเหมือนในวิทยุไงเพราะเสียงพี่จะนุ่มมากเลย คุณผู้ฟังที่รักครับ ผมวิโรจน์ควันธรรม วันนี้วันจันทร์ว่าอะไรของแล้วพี่จะบอกตลอดเลยใช่ไหมพี่ พี่จะเน้นรายละเอียดตอนจัดรายการวิทยุ
คือ
ฟังมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนใช่จริงๆ พี่จัดอยู่ เก้าสิบเก้า Radio เก้าสิบเก้า
เก้าเก้าใช่ตอนนั้นเป็น Radioactive
Radio Active ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งโอ้โห เรามาเจอกัน ได้ยังไงไม่รู้
แต่จริงๆนะเปิ้ลนะพี่พี่ขอบใจเปิ้ลมากที่คิดถึงกันแล้วก็โทรมาคำว่าคิดถึงกันมันดีมากนะเปิ้ลนะมันมันมันในความในคำว่าคิดถึงกันเนี่ย
คิดถึงพี่
something ที่มันอยู่ข้างในนั้นน่ะมันต้องมี story สิ่งที่จะต้อง
ใช
พูดคุยได้เมาส์กัน
่ ใช่แล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางทีเนี่ยเราคุยกับทีมงานว่าเอ้ยคิดถึงเสมอต้องมีคนนั้นคนนี้นี้ คือพี่หมึกเนี่ยถือว่าเป็นนักจัดรายการวิทยุมาตลอดชีวิต จริงป่ะคะ
ใช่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 
ทุกวันนี้ขนาดไม่ได้จัดวิทยุพี่ยังจัดอยู่ที่บ้านของตัวเองเลย
ก็มีมีมีบ้างก็จะเป็นก็จะเป็นเอ่อเป็นอีเวนต์เป็นเป็นเป็น
อ๋อ
จะบอกว่าไงเดียมันมันคิดถึงขึ้นมาก็จะทำ
ใช่พี่ก็จะปรับตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้เขาฟังมันผ่านออนไลน์นะ พี่ก็มาจัดออนไลน์
ใช่ใช่
ฟังอยู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้พอดีมันมีเหตุซึ่งคนทั้งหลายเขาหวนกลับไปแบบชื่นชมการเล่นแผ่นเสียงกันอ่า
อ่าใช่ ใช่
ช่วงโควิดช่วงโควิดช่วงแรกอะครับก็ก็จะมีแบบ
หาซื้อกันใหญ่เลย
Vinyl from Home โหดังมาก
ไวนิลใช่ พี่ก็จะเอาแผ่น
มาเล่น
เพลงสากล เพลงสากลมาเล่น
เอามาเล่น
แล้วก็ไปแล้วแล้วชอบตอนพี่พูดประวัติด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
พี่จะบอกเรื่องราวนะ เรื่องราวของนักร้องอะไรแบบเนี้ย นี่นี่ทำเอ้ยทำไมทำเสียงนุ่มตาม เพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เปิ้ลอยากเป็นดีเจ แต่ตอนนั้นน่ะมัน
อืมอืม
ไอ้เราก็เสียงใหญ่เสียงห้าวจะเป็นดีเจยังไง ตอนนั้นเป็นแบบดีเจเสียงหวานๆทั้งนั้นเลยนะ
มันกลับกลายเป็นเปิ้ลเปิ้ลมีความเป็นตัวของตัวเองจริงๆในยุคนั้นสำหรับคนที่จะมาถามพี่บอกเอ้ยผมอยากเป็นดีเจหนูอยากเป็นดีเจหนูแต่เสียงหนูไม่เพราะผมไม่มีการให้ความสนใจกับคำว่าเสียงเพราะว่ะเปิ้ล เสียงคุณอ่ะ เสียงคุณเป็นยังไงเสียงเป็นตัวนำเสนอเรื่องราวสิ่งต่างๆคอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในตัวคุณต่างหากเปิ้ลที่คนมาจะฟังจากเราตรงนั้นผมบอกอย่างนี้เสมอตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนั้นคนจะบอกเสียงหนูไม่เพราะเสียงผมไม่เพราะเลยเป็นดีเจได้ไหมบอก ไม่เกี่ยวเลยเสียงคุณเป็นยังไงอ่ะคุณก็นำเสียงคุณออกมาแต่ว่ามันอยู่ที่คอนเทนต์ต่างๆที่คุณจะเล่าที่จะบอกคนตรงนั้นต่างหาก
อืม
อย่างเปิ้ล
สวัสดีค่ะทุกคนบอกโอ้ยดีเจคนนี้สงสัยอายุสี่สิบ
<laughs> คนไม่จะได้จำได้ไงว่าเฮ้ยผู้หญิงที่เสียงแหบๆก็ได้โอ้แต่แม่งคุยมันชิบหายเลย
แต่เสียงพี่ก็ไม่เปลี่ยนเลยจากวันนั้นถึงวันนี้คือคนเราอายุมากขึ้นเสียงเสียงมันต้องมีเปลี่ยนเนาะ
เออเอออันนี้อืมใช่เปิ้ล
แล้วพี่พี่พูดอะไรพี่ก็จะพูดเต็มเสียงตลอดเวลา
ใช่ครับใช่ก็ปล่อยมันออกมาโดยไม่ได้ไปปรับ
อืม
distortion หรืออะไรต่ออะไรไม่ได้ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นครับถ้าเสียงปกติคุยกับเพื่อนก็จะเป็นแบบเนี้ยเสียงคุยกับเพื่อนก็จะดังมากกว่านี้หน่อยมีสรรพนามชื่อจริงออกมาตลอดเวลา
อืม แต่พี่แบบโอ้โหพอเห็นตัวจริงแล้วแบบตอนหนุ่มๆนี่ โอ้หล่อเลยหล่อเลยจริงๆพี่ก็ได้พี่ก็ได้รับเชิญไปทำอย่างอื่นอีกใช่ไหมพี่พอพอเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วพอปรากฏตัวคนก็จะชวนไป
ใช่ โน่นนี่นั่นมันนี่มันมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเป็น pattern ที่ไล่ๆกันมาเปิ้ล
เดินแบบถ่ายแบบ
เอออะไรก็ว่ากันไป
ถ่ายหนังสือเล่นละครเล่นหนังเนาะไปตลอดเลยแต่อาชีพที่พี่บึกมักจะบอกใครก็คือนักจัดรายการวิทยุ
ถูกครับใช่เราเราเราเกิดมาจากตรงนั้น
อืม ถามในฐานะนักจัดรายการวิทยุพี่คิดถึงนักร้องคนไหนบ้างที่อยู่ในหัวใจพี่เสมอเลยคือยังไงเว มันต้องมีนะดีเจอ่ะเป็นอะไรอยากจะต้องต้องต้องหยิบเพลงของคนนี้มาเล่นอ่ะ
โอ้จริงๆแล้วเออมันก็เยอะนะเปิ้ลแต่ว่าเอาโอเค อืม ผมเลือก Police ครับเปิ้ล
อ๋อ The Police
วง The Police ผมผมชอบเขามาก
อ๋ออืมอืมเปิ้ลก็ชอบ
คือก็วงที่ชอบมันมันมีหลายหลายต่อหลายวงผมว่าเขาคมชัด
อืม
มากๆเปิ้ล
อังกฤษนะ
ในยุคนั้นอังกฤษครับใช่ใช่ครับสามชิ้นเปิ้ล
อังกฤษ อ่า อืม
เขาเขาคมเขาชัดมากความสามารถเฉพาะตัวของเขา วงสามชิ้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วพื้นฐานวงดนตรีที่เล่นสามชิ้นเล่นให้แน่นได้เนี่ยพื้นฐานจริงๆมันต้องเก๋ามากอะ
อืม
แต่ละคนมันต้องรอบรอบจัดมากๆเสร็จแล้วมารวมตัวกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีการเขียนเพลงสไตล์ของวงมันมันโดดเด่นมาก
ดนตรีต้องแน่นอืมอืม อืม แสดงว่าชอบแบบฟากฝั่งอังกฤษ
ๆมากเปิ้ลก็รู้เปิ้ลจัดรายการเปิ้ลจะรู้ว่า
ชอบบริตอืม เปิ้ลจะชอบเปิ้ลชอบแบบว่าบลอนดี้เดวิดบาวีอะไรเปิ้ลชอบอย่างนี้เลยเออ
ถูกต้องเปิ้ล
แต่แปลกตรงที่พี่ไม่จัดรายการเพลงไทยจัดไหมคะตอนหลังๆมาจัดไหม
เออน้อยมากเลยเปิ้ล เนาะน้อยมาก
อืม
เคยบ้างเหมือนกันฮะแต่แต่แต่น้อย
เป็นเพราะว่าระวังตัวเองไว้อย่างนี้ป่ะคะ
ไม่เปิ้ลผม open นะแต่ผมไม่มีโอกาสมากกว่า
อืมหรือเป็นเพราะว่าคนมองว่าวิโรจน์
อือฮึ คนมองอาจจะเป็นอย่างนั้นเปิ้ลอาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะว่าจัดจัดสากลมาตลอด
ใช่ครับแต่ผมไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะเปิ้ลนะคือคือยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงไทยเนี่ยวงการเพลงไทยในระยะในช่วงสิบปีที่ผ่านนั้นเนี่ยผมผมชอบมากกว่าก่อนนั้นอีกนะช่วงแรกมันเป็นช่วงของการแบบ
ไป อืม
ทดลองอะเพลงไทยในอันที่มันจะพัฒนาไปสู่ความเป็นสากลแต่ปัจจุบันเนี่ยในช่วงสิบปีหลังนะเปิ้ลเก่งมากนะคนไทยนะเก่ง
อืมอืม
จะไม่ยิ่งแบบ skill ในเรื่องของการเล่นดนตรีหรือว่าการความคิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไปไกลไกล
ผมมาฟังยุคหลังๆนี่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะ
แล้วยุคหลังๆนี่พี่พี่ฟังพี่มาฟังเพลงไทยมากขึ้นไหมคะ
มากขึ้นครับมากมากขึ้น
พี่พี่มีมีไหมเนาะวงไหนที่พี่ชอบเป็นพิเศษ
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ เทเล็กเทเล็กผมชอบนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมชอบทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขามีแบบอย่างนี้นะเขาทำออกมาเป็น อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ฮิปฮอป
อ่าผสมกันด้วยอ่า
ดีเปิ้ลดีทำไมรู้เปล่าก่อนหน้านี้ในช่วงแรกๆอาจจะประดักประเดิดในเรื่องของภาษาอารมณ์แล้วก็สัดส่วนดนตรีนะเปิ้ลนะหลังๆนี่ลงตัวมากแล้วก็การที่แบบสมัยก่อนนี่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งคนจะแบบต่อว่าเอ้ยร้องไทยคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งไม่ยอมรับเดี๋ยวนี้เนียนคือโดยรวมนะเพลงไทยปัจจุบันนี้ลงตัวมากลงตัวมากๆครับ
อ่า อืม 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 อืม
ดี
โอ้เห็นไหมคะบอกแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายที่ร่วมสมัยจริงๆแล้วลูกชายก็ร่วมสมัยด้วยน้องน้องแมปต้องบอกว่าลูกชายนี่มีส่วนใช่ไหมมีส่วนทำให้แบบว่าคุณพ่อเป็นวัยรุ่นตลอดกาลด้วยหรือเปล่า
โอ้โหแมป ไม่เลยไม่ไม่ไม่เลย
อ้าว <laughs>
เสื้อผ้าผมเนี่ยนะปัจจุบันนี้ผมต้องเป็นสไตลิสต์ให้แมปด้วยซ้ำด้วยซ้ำนะก่อนหน้านี้นะแมปรองเท้าแม่งไม่เข้าอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่ามันอย่างนั้นไปแต่เวลาบอกไม่ใช่เนี่ยผมจะ
โอ้ย
detail นะผม detail ให้เห็นเลยอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมเห็นเปิ้ลผมเห็นกางเกงเปิ้ลกับรองเท้าผมชอบรองเท้าเปิ้ลมากเลยอ่าฮะ
อืม อืม detail มาเลย อ๋อโหเลือกคนไม่ผิดเลยเนี่ยเปิดคิดถึงเสมอเนี่ยบอกแล้วใครจะบอกคิดถึงเสมอคนแรกพี่หมึกวิโรจน์ควันธรรมวัยวัย
ให้ไว
วัยคืออายุ
เอาไวเลยไม่เกี่ยวเลยผมบอกให้ฟังนะเรื่องอายุ
เฮ้ย นี่บอกแล้วจะตกใจแต่อยากบอก
ไม่ใช่แต่เรื่องอายุนะเปิ้ลนะ forget it ไม่ต้องมา พูดกันเลย
forget it forget me not
มันอยู่ที่การดำเนินชีวิตของตัวเราเองต่างหากนี่ฮะมึงจะมานั่งคิดว่าอายุโน่นนี่นั่นอะไรกันเลยคุณมานั่งคิดถึงเปิ้ลจะมานั่งคิดเรื่องอายุทำไมวะ
เอออืม โอ้ยตาย ใช่ใช่ใช่
ในเมื่อเปิ้ลจะต้อง
ไม่ ไม่นะไม่อยากคิดถึงอายุหรอกแต่ว่าที่ประหลาดใจก็เพราะว่าอยากจะบอกว่าคือเราเคยเห็นพี่หมึกมายังไงเนี่ยตอนเนี้ยเขาแบบโอ้โหเขายังดูทันสมัยเฮ้ยจริงๆรู้เลยรู้เลยว่าเดี๋ยวพี่หมึกจะต้องใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเสื้อยืดมีหมวกคิดแล้วเป๊ะเลยอ่ะไม่ไม่เปลี่ยนเลยคือเปิ้ลชอบนี่แหละถึงบอกว่าคิดถึงพี่เพราะพี่เป็นแบบนี้อยากให้คนที่ดูอ่ะมีกำลังใจอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันจะแบบห้าสิบแล้วเฮ้ยสี่สิบแล้วหกสิบเจ็ดสิบโสวอตแล้วยังไง
ไม่ เออสวอตจริงๆใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมเรายังมีพลังอยู่ทุกวันนี้พี่หมึกก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม
ยังอยากทำงานอยู่เปิ้ล
ทำดิพี่เพิ่งเห็นพี่อยู่กับนันเน็กอยู่กับอะไรที่เป็นข่าว
อยู่กับนันเน็กใช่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 
<laughs> เป็นข่าวอยู่เป็นข่าวอยู่โอ๊ยไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย เป็นไงพี่ตอนนั้น
ก็อยู่
มันต้องเป็น Talk of the Town
อยู่ในเหตุเอ อมันก็เป็นรายการนะนะ มันจะต้องไอไอเรื่องรายการชื่อรายการมันบอกอยู่แล้วว่านินทาประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่เป็นรายการที่ราบเรียบเป็นน้ำนิ่งไหลลึกอะไรอย่างนี้มั้งเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เพียงแต่ว่าอย่างว่าแหละ
อ่าโอเค ให้มัน
มันมาว่าใครผิดใครถูกใครต้องใครนี่นะ อย่าเลยอย่าเลยเปิ้ลไม่จบ
อย่าเลยมันก็ไปเป็นไปกันใหญ่อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม
เราเอาคิดถึงเสมอดีกว่ามันฟังแล้ว
คิดถึงเสมอเออ
พี่พี่คะแล้วทุกวันเนี้ยถ้าให้พี่คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตนะชีวิตการทำงานชีวิตของเราพี่คิดถึงอะไรที่มันทำให้ มันทำเหมือนกับเป็นหลักที่ทำให้เราเดินต่อไป
สิ่งที่ทำให้เรา ไม่ท้อถอยแล้วทำทำให้เดินเดินต่อไปเหรอ เปิ้ลพี่เป็นคนคิดตลอดเวลาเลยว่ะ
อืม
คิดรู้สึก enjoy ทุกครั้ง อย่างเนี้ยเปิ้ลเชิญมารู้สึกมีมันดีจากตัวพี่นะเปิ้ลหนึ่งได้เจอกันเป็นการส่วนตัวสองนี่คืองานที่เราทำร่วมกัน อันนี้ก็คือน้ำเลี้ยงชีวิตแล้วนะเปิ้ลนะอันเนี้ยยิ่งสำหรับคนสูงอายุถึงบอกว่าอย่าอยู่เฉยๆ
สูงอายุ
อย่าอย่าอยู่เฉยๆคนเดียวเก็บตัว
เมื่อกี้บอกว่าไม่ให้พูดถึงเรื่องวัย
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายอยากจะให้ไอเดียเขาว่า อย่าเก็บตัวอยู่เฉยๆว่าโอ๊ยฉันอายุมาฉันไม่เอาแล้วไม่เอาฉันไม่เอาแล้วไม่เอา คือปล่อยสบายๆคิดว่าตัวเองอยากทำอะไรที่มีความสุขง่ายๆ
อืม อืม
เช่นเจอเพื่อนหรือทำให้โน่นเล็กๆน้อยๆอะไรก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยคือความ enjoy กับกับประสบการณ์
ชีวิตอืม
ประสบการณ์มากกว่าเปิ้ลตรงเนี้ย
อืม บางคนอาจจะไม่รู้แต่เรารู้ว่าพี่หมึกเนี่ยมีความสามารถทำไมเขาถึงชอบดนตรีทำไมเขาถึงเป็นนักจัดรายการวิทยุเขาตีกลอง
ชอบชอบชอบ
เขาตีกลองเก่งมาก ถ้ายังคิดเลยว่าเฮ้ยสงสัยพี่ต้องเป็นแบบมือเป็นมือกลองได้นะ
ไม่ถึงกับเก่งไม่ มีคนถามเรื่องนี้บ่อยมากเลยมันเกิดขึ้นยังไงรู้ไหมเปิ้ลไม่ไม่เคยได้บอกใครเป็นคนที่ชอบ
อืม
rhythm
อ่าชอบ
เปิ้ล เวลาจัดรายการวิทยุหรือฟังเพลงก็แล้วแต่สิ่งที่
เออ
catch สิ่งแรกหรือจังหวะเปิ้ล
อืม
จังหวะหรือ rhythm ของมันเบสกับกลองมันมายังไงถึงตะถึงตะถึงถึงตึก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 อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในใจมันอยู่ในหัวตลอดเปิ้ลโดยที่บอกใครไม่มีใครเชื่อว่าที่บ้านผมไม่มีกลอง ทุกคนบอกเฮ้ยพี่แล้วพี่ตีกลองได้ยังไงบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า rhythm กับจังหวะ timing สัดส่วนของมันไม่เคยหลุดจากหัวเปิ้ลอันนี้อาจจะเป็นด้วยความที่ชอบแล้วก็เลยเป็นพรพรสวรรค์ของเรา
อืม อืม
เรื่องที่สองก็คือเวลาตีกลองเนี่ยผมไม่ได้ตีลวดลายเปิ้ลผมไม่ได้ตีแบบโอ้โหส่งแบบโน่นนี่นั่นพี่ตีเอายึดจังหวะและกลายเป็นพี่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของวง
คือพี่ก็มีมีวงของตัวเองใช่ไหมคะมีวงเหรอ
จังหวะ มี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 ครับ
เออชื่อวงอะไรนะพี่
The Vinyl
The Vinyl เออก็มาจากแผ่นเสียงนี่แหละนะเออเออเออแล้วก็พี่เป็นมือกลอง
เป็นเสียงเป็นเสียง ผมเป็นมือกลองร้องด้วย
อ่ะแล้วมือ The Glass ป่ะ
เออใช่เพราะเปิ้ลไปเลยกันโอ้พูดถึงแต่การคิดถึงเนาะ
ถึง เออเฮ้ยเรา
พี่จีพี่จี
รุ่นเรารุ่นเรา ดู The Glass นี่นักดนตรีมืออาชีพ Butterfly ที่เขาแบบโอ้โห
โอ้ใช่แต่ก่อนเปิ้ลแล้วก็ไปเจอกันที่นั่น
ใช่ใครที่แบบชอบดนตรีต้องไปฟังเลยมีเพลงที่พี่คิดถึงเป็นการส่วนตัวไหมคะ
All the leaves are brown and the sky is gray.
เออ
I've been for a walk on a winter day
โอ้โห
คือประมาณนี้
นะ อืม
<laughs> California Dreaming นะ
เออ
ก็
เพราะเนาะเพลงยุคเจ็ดสิบนะความหมายเพลงอะไรเงี้ยอืมเคยคิดไหมคะว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักดนตรีไม่ได้เป็นดีเจพี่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 มีอะไรที่พี่แบบคิดถึงไหม
เพราะเพราะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอะเปิ้ล
อืม
ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยโอเคเราไม่ปฏิเสธส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อ Google ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่า Search Engine อย่างอื่นๆเนี่ยมันหาข้อมูลได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันควรจะมีอยู่ในการพูดคุยหรือการจัดรายการวิทยุหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของที่มาของมันแต่มันต้องไม่มากเกินไปเปิ้ล
อืม
มากเกินไปก็เป็นมันก็รู้สึกว่าเยอะไป
ไปสอนเขาอีกเดี๋ยวไปสอนเขา
ถูกต้องถูกต้องคนไม่ชอบ
คนไม่ชอบใช่
เอาพอประมาณหนึ่งนิดๆหน่อยๆลงไปแตะโน่นตรงไหนที่มันเป็นไฮไลท์จริงๆที่ควรจะพูดถึงแต่ในขณะเดียวกันผมบอกให้เลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะ search หาข้อมูลต่างๆนานาได้เนี่ยนักจัดรายการแล้วสิ่งที่ไม่ควรขาดก็คือสิ่งนี้ใช่ไหมครับนอกเหนือมันคืออะไรก็ได้ในการที่จะควบคู่ไปกับการที่จะเล่นเพลงด้วยทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันคือ Disc Jockey หรือ ดี เจ ที่เป็น มันเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะเปิ้ล
อืม
จิตวิญญาณของการเป็นนักจัดรายการวิทยุจริงๆแล้วเนี่ยนั่นคือตัวตนน้ำเสียงวิธีการเล่าเรื่องทุกอย่างคุณต้อง balance ทุกอย่างให้มันแบบพอดีแล้วก็ real อย่างนั้น
และน้ำเสียงของพี่หมึกนี่เนาะแค่ฟังสมมตินะสมมติเราไม่เห็นหน้าเขานะแล้วเราฟัง
คุณผู้ฟังที่รักครับเอาอย่างนี้ ประเด็นเดียวเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรามาพิจารณามันอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าหนีไม่ได้คุณต้องเดินเข้าใส่มัน
อ๋อแล้วเล่นเพลงอะไรต่อดีพี่
ไม่ได้ ไม่ยังไม่ถึงเดี๋ยวหาก่อน
<laughs> วิ่งเข้าชนมุ่งเข้าใส่ เพื่ออะไร พี่อัศนีว่าอ๋อด้วยดอได้
Do it or die เออ do it or die ไปเลยเออ
โอ้ พี่หมึกโอ้โหดีดีมากเลยที่แบบได้เจอกันฮะ
แล้วเวลาพี่หมึกอยู่บ้านพี่หมึกเปิดเพลงอะไรคะ
นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยเพราะอะไรรู้เปล่า ไอ้แมปผู้ชายคนโตมันเคยบอกว่า พ่อ แมปสงสัยชิบหายทำไมพ่ออยู่บ้านพ่อไม่ฟังเพลงเลยวะ
อ่าแสดงว่าไม่ฟัง
แทบจะไม่ฟังเลยเปิ้ลเชื่อว่าน้อยน้อยมากๆเลยอ่ะ
อืม
ในรถล่ะคะ
ในรถฟัง
โอ้คิดถึงเสมอวันนี้นะคะได้แบบว่า หายคิดถึงเลยจริงๆเออพี่หมึกแต่สุดท้ายตอนนี้คิดไว้เลยคิดไว้เลยว่าคิดถึงเสมอของเราเนี่ยจะเป็นแบบสิ่งที่เราอยากรู้จากคนที่มา
อืม
ว่าถ้าให้เลือก คิดถึงเสมอหนึ่งคนที่พี่คิดว่าเฮ้ยคิดถึงคิดถึงเขาคนนี้คิดถึงสิ่งนี้คิดถึงหยิบโทรศัพท์โทรหาพี่อยากคิดถึงใครคะ
คิดถึงแม่ครับ
อ่า
แม่คิดถึงแม่ตลอด แม่เก้าเก้าสิบกว่าแล้ว
คุณแม่
แต่เป็นคุณย่าที่ปี๊ดมากเก้าสิบกว่าแล้ว
อ๋อ อืม
เมื่อก่อนช่วงต้นโควิด ก็มีกลุ่มรุ่นน้องๆอายุประมาณสามสิบกว่าๆที่เขาเป็นดีเจพวกดีเจพวกสปินนะเขาจัดงานกันที่ลานมรกตอยู่ที่ลานจอดรถด้านหน้าติดถนนสุขุมวิทติดกับเซ็นทรัลชิดลม
อืม อืมอืมอืม
ตรงนั้นจะเป็นดีเจดีเจเป็นรุ่นรุ่นใหม่หมดไม่ใช่รุ่นเรานะเป็นดีเจสมัยใหม่หมดแต่ว่า
อ่าอ่า อ่า
character เขาจะแตกต่างกันหลายๆซุ้ม
อื ม
เขาก็เชิญเรา
เขาจะสปินแผ่นกันใช่ไหมอ่า
ใช ใช่เขาก็จะมีฮิปฮอปมีโน่นมีนี่อะไรจัดงานที่นั่นตอนนั้นค่ำก็นั่นละทุ่มสองสองทุ่มอะไรต่ออะไรมัน
อย่าบอกว่าคุณแม่ไปด้วยนะ
มันคืออย่างนั้นไงเปิ้ลฟังให้ดีนะว่าแบบระหว่างที่เราอยู่ในงานเสร็จเรียบร้อยแล้วยืนยืนกันอยู่ในงานเนี่ยเสร็จแล้วปั๊บไอ้แม็ปบอกว่าพ่อหันไปทางขวาดิดูดิหันไปอ้าวแม่กู แม่มายังไงเนี่ยเขาฟังแมปแมปแมปเนี่ยมันจัดรายการอยู่ร้อยร้อยเจ็ดสองทุ่มถึงห้าทุ่มทุกคืนคุณย่าฟังไอ้แมปพูดทุกอย่างหมดแล้วรุ่งขึ้นโทรบอกตอนตอนแรกเขายังไม่บอกเขาบอกว่ามึงพรุ่งนี้เธอจะไปไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยหรือเมื่อวันก่อนเธอไปงานอะไรมาเหรออ่ะแล้วแม่รู้ได้ไงล่ะฮะฉันก็รู้อะสิ
ตอนนั้นอ่า
นึกไปนึกมาแล้วแบบลองไปถามแม่บอกใช่พ่อแม่พูดถึงพ่อไปเลยเขาฟังวิทยุรายการฟังทุกวันรู้เรื่องราวทั้งหลายแหล่
แล้วเขาก็มาปรากฏตัวในงาน
ไปปรากฏไปคนเดียวไปคนเดียวเดินเข้ามาในงานที่
แล้วเขาแต่งตัวยังไงคะเขาแต่งตัวยังแต่งตัวยังไง
อะไรนะ แต่งตัวพร้อมสำหรับมาปาร์ตี้ คุณย่า
คุณย่าวัยเก้าสิบ
เก้าสิบกว่าไม่ใช่เก้าสิบเฉยๆไม่เต้นแต่หมายว่าเขาก็มามาเห็นแล้วมาแบบสะใจเหมือนกับว่าเพราะว่าไอ้หมึกเนี่ยจะชอบบอกแม่แม่อย่าแม่อย่าเพราะก่อนหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอะไร
เต้นมา เต้นมา เดี๋ยวหกขล้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขากลัวเออเออ
อะไรอย่างนี้เออจะไปโน่นไปนี่เลยเพราะฉะนั้นการที่แม่มาปรากฏตัวอยู่ ไอ้แม็ปบอกว่า ย่าเราขับเคลื่อนด้วยเวทมนต์
ถ้าหากฉันมีเวทมนต์
โอ้แม่สุดจริงๆคิดถึงแม่มาก
โอ้โห โอ้โหน่ารักมากเลยเห็นไหมดูสิโอ้วันนี้ขอบคุณพี่หมึกมากเลย
แม่ แม่ ขอบคุณเปิ้ลมากแล้วขอบคุณรายการแล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณ ค่ะ
ให้โอกาสผมมาแชร์กันด้วยความคิดถึงกัน
โอ้ คิดถึงจริงๆพี่เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเราทำอะไรสนุกสนุกกัน
ได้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 
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าเปิ้ลขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อสิเพลงอ่ะ
<laughs> There's a bell on the hill.
สิบกว่าปีที่ อาร์ เอส นี่ก็โอ้โหทั้งเหมือนเข้าโรงเรียนเหมือนได้เรียนรู้งานมากมายครับจากเด็ก art คนหนึ่งก็จนผมเป็น Executive Producer ดนตรีได้
อืมอืม
ก็ทุกอย่างก็เรียนรู้ที่ อาร์ เอส ทั้งนั้นแล้วก็ พอมาอยู่ที่แกรมมี่ก็ ทุกอย่างก็ทำให้ผมเดินต่อไปได้
อืม
มันมัน <coughs> มันเป็นช่วงชีวิตที่ผมว่ามันถ้าเป็นสำหรับผมนะมันมันต่อเนื่องกันแต่ยังไม่จบนะครับสิบปีที่ อาร์ เอส สิบปีที่แกรมมี่แล้วก็สิบปีล่าสุดนี่คืออยู่ด้วยตัวเองนะครับ